ไปดีพี่น้องเบิดสุทุกคนของส่วนพี่น้องจ๋ามาค่ะ กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าหรือว่าก้อยขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย แต่แซ่บบ่ค่ะคน มีหมูแท่งด้วยนะคะมีแคบหมูคน
มาอ่าอ่าอยากกินให้กิน
อยากกินดูว่ามันอร่อยเอง
อันนี้แบบนี้ อร่อย อร่อยมาก
มาค่ะพี่น้องจ๋าเอากินเอาปยุสวัสดีค่ะ <laughs> กินดิเนี่ย อืมเนี่ยจะเราจะกินตบไก่เนาะกินนี่ก่อนเนาะ
บ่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 ต้องบ่ต้อง
บ่กินใช่ไหม บ่เอาใช่ไหม อืม
มันหลับง่วงกับบ่เอาตอนนี้
เอา ลาบงัวก็บ่เอาเลยพี่น้องค่ะหิวแห้ง ผลป้าเส้นความยาวของเส้นอาจารย์ยังไม่ไก่ไหม ป้าสาวยาวๆดูเข้าปากแบบยาวๆเบิ่ง
บ่เป็นอืม
สุดยอดพี่น้องอร่อยอร่อย
ยอด
โอ้ขอไปเอาสองก่อนเด้อก้อยขนมจีนพี่น้องเอ้ยก้อยข้าวปุ้นค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ายั่วๆค่ะผลพากินกับพี่น้องเอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เอาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ่อขอตั้งกล้องกินกันเด้อค่ะเด้อแป๊บนึงค่ะ แต่พี่น้องจ๋ามาค่ะ กินก้อยขนมจีนยำขนมจีน ไป
อย่ากระพริบตา
ก้อยขนมจีนยำขนมจีนหรือว่าอัน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะยั่วๆค่ะ อันกินหอดไม่ใหญ่เปื่อยๆ พ่อแม่เปื่อยๆอันเป็นผู้นำผ้าแต่เสแรกนะผ้าเห็ด ถ้ากินครับ อืมอร่อย อืม สั่งได้หนำเลยยิบดีเลย
ถ้าแขกมานี่ เตรียมตัวตายเลยมั้งผู้ใดกันมาตอนนี้
อืม ก็สิลงไปหายเลยแล้ว
อืม
จักไม่ได้ มันเป็นปลาเข้ม อันนั้นก้อยไข่เนาะละปนไข่
ถ้าพ่อเขาก็บอกว่าประมาณนั้นล่ะ
อืม
เค็มบ่นิดนึงว่า
บ่ ปนไข่
เผอิญว่าอยากให้ตอบว่าเค็มเค็ม
ก็สิไม่แห้งติ
แต่เผอิญแต่เผอิญก็ว่าตอบว่าเค็มเค็มน้อยนิดนึงว่าซั่น
อืม อืม
เลยโอ้ยห้าขวางเลย
อืม
เดี๋ยวถึงขั้นได้ว่าไปหาปลามาเฮ็ดเองเถอะเว้ย
อืม อืมอร่อย อร่อยมากเลย ไม่รู้ใครทำ มาวิทย์ไปเนี่ยเจ้ากรอบเนาะ อืม ปวดพวกกันไม่ยังนี่ได้ไปคันหิวเข่าพี่น้องเอ้ยจะบอกเรื่องไม่ หิวให้ฟัง ทั้งเค้ก ทุกอย่างคันหิวเข่าเนี่ยอามาเบิด ของที่มองไปซื้อพี่น้องแบบว่าถ้าเขาเซเว่นเขาก็ดีใจนะ กับอันกระเป๋าเงินหอยซอเขาหล่นนะเขาดีใจดูเด็กหน่อยเซเว่นนะเติมมือแปะๆเลย ประยุทธ์จะหูจักบ่ รุ่น
บ่ล่ะ
อร่อยคือเก่า <laughs> เพราะเฝ้าแห้งนะ
บ่ใส่ดอกบ่ก็ใส่ บ่ใส่อยู่ติ
ใส่เลยเนาะมีเปิดแล้วใส่ดิล่ะ
เอ้าต้องเฮ็ดไป
แล้วก้อยเนาะคอยเฮ็ดน้ำน่ะเนาะ คอยเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้า
อืม
สิบ่ใส่บักนาวเด้อ
อืม
ถ้าก้อย ก้อยนี่ใส่บีบบักนาวหวดมีเปิดใส่บักนาว มันก็สมมาบาน
บ่ฮู้ดอกฮู้อย่างเดียวว่าแซ่บ
ของข่อยข่อย
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดให้กินแซ่บหมด
ข่อยเฮ็ดสูตรข่อยมา ไม่ใส่มะนาว อร่อยมากๆอร่อยทุกคำจำสูตรไม่ได้เลยเนี่ย อร่อย ลืมทุกอย่าง เสียอย่างเดียว มาลืมผงชูรส ลืมหยังลืมได้พี่น้อง จะห้ามลืมผงชูรสเด็ดขาดเลย
การการเต้นเด้
อืม ตาย
อืม มีการการเต้นเกิดขึ้น
ไม่ดีเดี๋ยวไปลืมหยังลืมเลย พอลืมผงชูรสอันดับแรกขอต้องใส่ผงชูรส ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินผงชูรส อยู่ได้น้ำผงชูรสซุมื้อ ก็ยังว่าคันป่วยก็จะให้ไปนั่นเอาไปผสมกับน้ำเกลือเขาน้ำให้อยู่
เทน้ำเกลือออก
อืม แล้วต้มใส่น้ำไปซื้อใส่เกลือหน่อยนึง <laughs> เนี่ยก็ต้องกินน้ำเกลือนี่นะ เกลืออย่างเกลือของชูรสเนาะ
ล้างกินบางเด้อ
คนสวยกำลังทอดกากหมูอยู่
โอ้เหรอ
อืมซื้อมาอันสาม
อ้าววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอวันนี้
อืมเพราะว่า
เมื่อวานเห็นเขาหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่
วันนี้เขาไปนั้น
โลกก้า
วันนี้น่ะ
หัวหน้าไหน
สุก คนที่พาทำงานเรียกทำงานน่ะ
อ๋อ
อืม อร่อยถูกใจเราไม่ถูกลืมนะ
ว่ามาว่ามันเรียกไปถอนไปประถาม
ที่เป็นพิษใจอย่างบ่จักอย่างเพราะว่ารับโทรศัพท์ซั่นว่า
อันสวยเหรอเด้สวยคักแล้วนะ
อืม พิษถาดนะ
เหมือนเหมือนกับว่า
ขอยไปตลาดขอยไปร้านค้านะ เห็นเขาไปนำว่าเป็นหยังคือโทรบ่รับจังซี่นะ
อืม
สิเครียดอิหยังจักอย่างกันพิษถาดแล้วเป็นสิแม่ใหญ่นี่ เรามักย่องบอกงานซะประยุทธ์
น้อยบ่ว่าแต่ไผดอก
อันพิษตับอันนึงบ่ได้เงินก็สร้างกูหนีกลางน่ะเด้อย่างเด้อไปเฮือนปั๊บๆเลยบ่ได้สน บ่ได้เงินบ่ได้ง้อเพราะ แล้วก็บอก ก็ยังว่าคันไปบอกพิษถาดแม่นโลด ให้เฮ็ดฟรีคันบ่ถึกถาดให้เฮ็ดฟรีก็เฮ็ดแล้วว่ะ บ่ให้เอาเงินก็ได้เด้ยังว่าหั่นเด้ คันผิดถาดให้บัดละพัน สองพันเขาก็บ่เอาให้ว่าเด้เพิ่นว่าเองเพิ่นนะ
แม่นละผู้ใดก็คือกันหมดล่ะ
อืม คนผู้นี้อย่าไปบอกผิดถาดเด็ดขาดได้ย่องอย่างเดียว เว้าง่าย มันสิเหลือบ่เนี่ย <laughs> เอาบอกมาอยู่มันเหลือบ่แกงหัวบึดบึด <laughs> หิวแห้งหลายเนาะมันสิเหลือบ่หือซั่นว่า
อารมณ์นี่ค้างมั้งแต่เมื่อคืน
หิวแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องฟังดีๆเด้อหิวแต่เมื่อคืนนะคะแต่ว่าฝนมันตก
เมื่อเช้านี่ไปโรงพยาบาลก็กินกินขนมเส้นน้ำยาเด้
อืม
แต่ปานนั้นก็ยังกินได้อะอะ
บอกไงใส่ยะไปอยู่เฮาอยากอันนี้นะเฮาจะไปกินน้ำยาขนมเส้นคือเก่าอยากอันนี้อ่ะ
อืมแม่น
อยากกินอันขนมจีนน้ำปลาร้าซาวน้ำปลาร้าเนาะไปกินขนมจีนน้ำยาคือเก่ามันข้างอยู่
ไปบอก ไปบอกเขาตักน้ำยาจนแม่ค้าเรียกเบิ่งหน้า
อือเฮ้ยเอาดู
แม่ค้าตักเนี่ยเรียกไก่ให้โอ้ยอยากจะใส่ไปให้คอยได้ตา
วันนาจะส่วนเขาไปนำข่อยสิว่าข่อยสิบอกเขาเองตอนของเพิ่นน่ะมาใส่ข่อยเด้อเจ้าก็ราดเพิ่นน้อยๆอืมน้ำนั่นแล้วไม่ให้ข่อยได้หลายของเราแต่พี่เดียวกับพ่อ
น้ำพร้อม อืม
แล้วบ่น่วงให้ตักให้เราเองค่ะว่าอย่างนี้สิเครียดจะได้สิบัง
ตอนกินไปแล้วมันก็พอดีเลยล่ะมันก็หมดเที่ยงไหนก็หมดแถมกระดูกกระเดี่ยวกับบ่เหลือไว้อีกต่างหากเพราะว่าบอกเขามาไม่เอา
อืม
เขาสิตักให้ว่าบ่เอาใช่ไหม
เศร้าเลยติ
อืม
อันนี้คือขนมจีนซาวน้ำปลาร้าก้อยขนมจีนค่ะก้อยข้าวปุ้นหมูแท่งอร่อยมาก
เจียวอันเจียวให้เจียวให้ยายนี่หรือว่าเจียวเจ้าของเจียวขายส่งยายนี่หรือยังไง
อืมจะเห็นนี่
รับจ้างเจียวหรือว่า
มันก็อยู่ด้วยกันพี่น้องเพิ่นก็เจียวให้เห็นเพิ่นได้เงินกันอยู่สองกระทะอย่างเงี้ยเราซ้ำอย่างเห็นมั้ย
อืมเหมือนกับ
หกสิบบาทนะ
เหมือนกับเขาซื้อหมูร่วมกันเหรอหรือยังไง
บ่ เมียนพี่นี่ล่ะเราซื้อแต่ว่ายายนี่เป็นคนทอดให้นะพี่น้องเพิ่นนั่นน่ะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้กันจังซั่นล่ะ
เออ
คือไก่กันก็ทอดให้พี่นี่นางเสียมากูจะทอดให้ปูปลาแม่แล้วก็แล้วก็ย่างให้ปลาดุก
อืม
คนผู้นี้เนาะอายุคนผู้นี้เนาะไปอยู่ไสโอเค
ก็สิว่าอันนี้เห็นเมื่อวานเขาย่างปลาดุกไว้คาเตาอยู่
อืม
ไปไปซื้อน้ำซื้อหยัง
นึ่งโหลย่าง
แล้วบัดที่นี่
อืม
ก็เลยว่า
บางมือได้อารมณ์
ก็เลยฮู้ว่ามื้อนี้นี่สงสัยเงาะก็สิอยากอยู่กากย่างปลาจั่งซี้นะ
อืม เหมือนหน้าบูดแม่นแหละคันว่าหัวแห้งๆเอิ้นจะข่อยไม่ไหวแม่นโลดบ่ให้ตึกพลาด คนอันเจ๊คนสวยโอ้ยยิ้ม มาสั่นเดียเอิ้นนะขึ้นนะเจ๊มาซื้อหยังเจ๊หั่นเดีย ถ้าวันพระเว้าสุขอเออ
อืม
เงาอยู่หกลาตรงนั้นเลย คนผู้นี้นะ
พระวังหันร้องเพลงไว้ๆไปแต่น้ำทางจ้ะ
อืมไว้จังซี่ก็ยังว่า
อืมกูว่าอืมพระใหญ่ว่าแล้วว่า
อืมก็จะมากับเป็นบ้านพระแม่นดู
อืม
เว้าหยอกข่อย พอเพิ่นเปิดประตู ว่า เนี่ย มาม่าเขาสิบ่มาขายเนาะเพิ่นหัวยุ่มๆเนาะก็แล่นลงไปใหม่น่ะ นั่นว่าแล้วแต่ของตะของเพิ่นว่า ของเขาบ่ได้ซั่นน่ะข่อยลืมอีดีบ่อยู่คือว่าใจข่อยเนี่ยข่อยสิซื้อบักพริกขั่ว ข่อยสิไปซื้ออัน
บ่แม่น
อัน
สมองเฮาไปหมอดมื้ออื่นแล้ว
บักพริกผงกับกากหมูมา
แล้วบัดนี้ วันนี้สมองเฮาอยู่พุ่นแล้ว
อืม
ไปฮอดมื้ออื่นแล้ว
อืม
วิญญาณกับโตน่ะอยู่นี่ล่ะแต่สมองน่ะไปไปฮอดมื้ออื่นแล้ว
อยู่เฮือนอืมไปแล้วไปนั่งหัวก็ไปนั่นอยู่น่ะก็ไปนั่งแบบซีเรียสแต่บ่อยู่ไปฮอดน่ะอิหยังกับทุกอย่างน่ะดีซะบุญลูกเขย ว่าน้ำอยู่ไสหั่นน่ะ อยู่ตลาดนี่แหละพ่อมาซื้อผักหั่นน่ะ พอดีเลยซั่นว่า มา รับรองให้พ่อเด้อหั่นน่ะ ใบขับขี่พ่อก็เบิดบัตรประชาชนก็เบิดหั่นว่า สิมาทำเอกสารมันทำไม่ได้มันต้องทำบัตรก่อนมา พ่อพ่อบัตรผู้ใหญ่มาคราวเดียวเป็นอะไรกันลูกเขยคนนั้นมา
อืม
ปลายังมาเซ็นเองเลย ปกติก็จะไปเซ็นให้อันนั้นก็ยังมาเซ็นเองเลยนะประยุทธ์
ขอให้มีบัตรข้าราชการไผก็ได้ดอก
อืมแต่พี่น้องจ้าคลิปยาวเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะบ๊ายบายค่ะผมแวบๆเลย